สรุปอัปเดตเกม Night Crows ประจำวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับ ก็จะมีเช็คชื่อ 7 วันนะครับ ก็ได้ของเป็นพวกกล่องทองสุ่มนะครับ กล่องเหรียญกิลสุ่ม กล่องวัตถุดิบ 40 ชิ้นพาไพรัต ถุงแร่ทองคำถุงสุ่มเหรียญสนับสนุน แล้วก็วันที่ 7 นะครับ ได้ที่สุ่ม 11 ครั้งนะครับ เลือกระหว่างอาวุธแล้วก็พาหนะ โดยเช็คชื่อ 14 วันของเดิมก็ยังอยู่นะครับ ในวันที่ 14 นะครับ ก็ใกล้แล้วอีกประมาณ 7 วันนะ ก็ได้ที่สุ่ม 11 ครั้งของอาวุธเช่นกันนะครับ เช็คชื่อสนับสนุนการอัดฉีดพลังเวทก็คืออันนี้จะได้ตัวที่เอาไปใช้ในการเปิดพลังเวทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวแล้วก็สีฟ้านะ ซึ่งได้เยอะอยู่นะครับ รวมหมด 14 วันนะครับ ก็จะได้สีเขียวอยู่ที่ 30 แล้วก็สีฟ้านะครับได้ทั้งหมด 21 อัน ก็เหมือนกับได้โมเรออนมาฟรีๆนะครับ 21 ก้อน วันที่ 14 วันสุดท้ายนะครับ ได้ที่รีเซ็ตนะครับของรูนอัดฉีดพลังเวท ซึ่งก็แน่นอนว่ามาพร้อมกับตัวอัดฉีดพลังเวทระดับใหม่นะครับ ก็คือเลเวล53 แล้วก็เลเวล54 ที่ใช้ก้อนสีม่วงนะ อันนี้ในส่วนตัวผมคิดว่าสีเขียวกับสีฟ้าที่ให้มาเยอะๆเนี่ย ถ้าเกิด status ของเพื่อนๆดีอยู่แล้ว ผมคิดว่าให้เก็บไว้ก่อน เพราะว่า พวกกิจกรรมประเภทที่มันแจกของเนี่ย เดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะ ประมาณ 1-2 สัปดาห์ต่อมา มันจะมีพวกกิจกรรมที่ใช้นะครับ ก็คือเป็นอัดฉีดพลังเวทเพื่อได้ของต่อ ก็ค่อยไปใช้ช่วงนั้นก็ได้ เช็คชื่อ 7 วันระดับสูงนะครับ ก็คือใช้ตัวที่เป็นซื้อเอาจากในร้านค้านะ เป็นบัตรอีกาสีทอง ซึ่งของข้างในก็ดีพอสมควรนะครับ ทอง อะไหล่บิน ยา EXP กล่องเลือกอุปกรณ์ชาร์จเวลานะครับ แล้วก็ที่สุ่ม ห่อเหรียญสนับสนุน แล้วก็ปาไปละ5อัน ซึ่งก็แน่นอนว่ามาพร้อมแพ็คใหม่นะครับ แพ็คเมื่อสักครู่ก็จะเป็นบัตรอีกา 699 แล้วก็จะมีแพ็คบัตรอีกาดำตัวนี้นะครับ ก็คือ 999 เช่นกัน ก็แพ็คมาใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ที่สายฟรีสายแต่น้อยใช้ได้ก็จะมี 500 เพชรนะครับ เป็นที่สุ่ม 11 ครั้ง 2 อัน แถมมาพร้อมกับตัวชีพลังเวทสีฟ้า มีทั้งแบบพาหนะแล้วก็แบบอาวุธนะครับ ส่วนอื่นก็เป็นแพ็กเกจที่ค่อนข้างแพงนะ 8,000 เพชร 4,000 เพชร กิจกรรมสนับสนุนกิลนะครับ ก็จะมีเสร็จสิ้นคำสั่งกิลเช็คชื่อกิลแล้วก็ลงทะเบียนวัตถุกู้คืน ซึ่งก็ได้ของดีนะ ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งกิล แล้วก็ถุงสุ่มห่อเหรียญกิลนะครับ รางวัลใหญ่สุดก็จะเป็นถุงสุ่มห่อเหรียญกิล อันนี้เช่นกันนะครับ โดยส่วนตัวคำสั่งกิลผมคิดว่าเก็บไว้ก่อน เพราะว่ามีโอกาสเหมือนกันที่มันจะ rerun อีเวนต์นะครับ ที่มันเป็น กำจัด monster 99 ตัวนะครับ ได้ตัวที่เป็นเหรียญกิล500อ่ะ ค่อยเอาไปใช้ตอนนั้นก็ได้ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีหมดอายุนะครับ กิจกรรมสนับสนุนเสริมพลังนะครับ ก็จะเป็นการประดิษฐ์นะครับ การสร้างแล้วก็การเสริมพลังอุปกรณ์ก็จะได้เป็นใบบวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธชุดแล้วก็ประดับ ทำครบทั้งหมดนะครับ ก็จะได้เป็นกล่องเลือกม้วนพลังเจิดจ้า ซึ่งก็ไม่เคยจะได้เจิดจ้าสักทีนะ แล้วก็กิจกรรมเสริมพลังอุปกรณ์อีกานะครับ ก็กลับมากันอีกครั้งนะครับ บวก3ครบ15 ครั้งได้หินประดิษฐ์ประดับนะครับ บวก3 25 ครั้งได้กล่องเลือกอุปกรณ์อีกาบวก4บวก40 ครั้งนะครับได้กล่องหินประดิษฐ์เปิดเจิดจ้า บวก4 25 ครั้งได้กล่องเลือกบวก5บวก4 30 ครั้งนะครับได้กล่องบวก5เช่นกัน บวก5นะครับได้หินประดิษฐ์ระดับสูง บวก55 ครั้งนะครับได้กล่องบวก6แล้วก็ถ้าเกิดบวก6ได้4ครั้งนะครับจะได้กล่องบวก6ซึ่งมันจะให้มาทำไมในเมื่อเรามีบวก6 2ชิ้นอยู่แล้ว ก็น่าจะไปบวก7ต่อละมั้งแล้วก็8 quest นะครับได้กล่องตัวที่เป็นบวก6ก็น่าจะเป็นกิจกรรมสำหรับสุลต่านนะครับที่สามารถเติมพวกประดับอีกามาบวกเล่นได้นะ แต่จริงๆมันก็มี part อีกามาให้นะครับทั้งแบบกรงเล็บแล้วก็เข็มกัดนะครับ 1,200 เพชรนะครับก็ถ้าเกิดใครมีเพชรเพียงพอก็มากดเอาไปลองกดกิจกรรมเมื่อสักครู่ได้ part ทองยังอยู่นะครับ แล้วก็ part สร้างโคที่ไอตัวบัตรอีกาดำมัน999อ่ะก็ถือว่าแพงนะครับสำหรับของที่อยู่ข้างใน มีอีเวนต์คูณตาลบนะครับในถ้ำน้ำแข็งมาซาตา 50% ซึ่งแนะนำว่าคนที่จะเก็บนะครับถ้ำชั้นหนึ่งอาจจะมีปริมาณการได้รับตัวที่เป็นตาผลงานลบค่อนข้างสูงที่สุด เช่นเดียวกันนะครับในสมรภูมิก็คือคูณ 50% เช่นกัน เป็นเวลา 2 สัปดาห์นะครับทั้งสมรภูมิแล้วก็ถ้ำและณเวลาที่ผมอัปเดตข้อมูลอยู่นะครับเหรียญตาของเก่ายังไม่ reset นะครับจะ reset ในวันนี้นะครับวันที่ 14 พฤษภาคมนี้แหละในเวลา 4:59 ตามเวลาประเทศไทยก็คือก่อนจะ reset ร้านสมรภูมิรอบต่อไปนะครับ ก็ให้แลกซะให้หมดนะครับภายในคืนนี้ก่อน 5 ทุ่ม ที่แนะนำก็จะเป็นกำยานตามสายนะครับอดทนน่าจะดีที่สุด หรือใบลงถ้ำนะครับ แร่พื้นฐานนะครับขยายขีดจำกัดนะครับต่อวัน 30 เป็น 50 แล้ว แล้วก็มีแร่ใหม่ขั้น 2 นะครับสีเขียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็ก ควอตซ์ หนังนิ่มแล้วก็ขนสัตว์ธรรมชาติ มีต้นไม้ม่วงมาให้แลกนะครับในราคา 700,000 แลกได้ 1 ครั้งต่อเดือนนะครับ ซึ่งน่าจะ reset ในวันสุดท้ายของแต่ละเดือน มีตากิจกรรมสำหรับยัดสมุดใหม่มาให้แลกนะครับซึ่งจะสามารถยัดสมุดแล้วก็ใช้งาน status ได้นะครับจนถึงวันที่ 9 กรกฎาคมซึ่งเป็นวัน reset season ถัดไปถ้านับจากวันที่ reset วันนี้คือ 14 พฤษภานะครับก็นับไปได้ทั้งหมด เป็นเวลา 1 เดือนครึ่งนะครับโดยประมาณ ก็คือตามนี้มันเขียนว่าเหลือ 56 วันนะครับ ราคา 90,000 นะครับ ถ้าเกิดใส่ทั้งหมด 4 ช่องจะเป็นป้องกัน 3 ใส่ 8 ช่องจะเพิ่ม damage 2 เท่า 3 แล้วก็สำหรับสายฟรีสายเติมน้อยนะครับก็ต้องอดทนกันต่อไปนะไม่มีให้แลกทั้งตาม่วงแล้วก็ตาเล็ก ในร้านค้ากิวก็เช็คเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าไม่มีตาเล็กมาให้แลกส่วนตาม่วงนี่มีอยู่แล้วนะครับ ร้านค้าเหรียญสนับสนุนก็เช่นกันนะครับเช็คแล้วว่าไม่มีให้แลกเพิ่มเติม ระบบใหม่อย่างชุด costume นะครับมีมาให้ทั้งหมด 2 ชุดนะครับ ก็คือชุดการพิทักษ์แห่งเกียรติยศ ซึ่งบวกป้องกันนะครับ PVP 5 กับชุดงานเลี้ยงแสงอาทิตย์อัสดงนะครับ เอฟเฟกต์ป้องกัน PVE 5 ก็คือชุดสำหรับใส่สู้กับคนนะครับ แล้วก็สู้กับมอน ความสวยงามก็ตามนี้นะครับ สามารถถอดที่เป็นส่วนหัวเพื่อเอาทรงผมปัจจุบันได้นะ ชุดเกราะทองก็จะสามารถถอดใส่ของตัวที่เป็นผ้าคลุมได้นะครับ และตัวเอฟเฟกต์กับตัว skin จะแยกกันนะครับ พูดง่ายว่าถ้าเกิดคุณมี2อันเนี่ยคุณจะเอา status ของอันใดอันหนึ่งแล้วก็ไปเปลี่ยน skin ไปอีกอันหนึ่งได้ มีย้อมสีชุดนะครับ คิดว่าน่าจะต้องซื้อก่อนถึงจะสามารถใช้ได้ ทั้ง 2 ชุดนะครับ สามารถซื้อได้ในร้านค้านะครับ 1,990 บาท แต่คิดว่าสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยอาจจะต้องรอตัวที่เป็นแบบมีเพชรมาให้ซื้อนะ ซึ่งก็น่าจะอัปเดตชุดเข้ามาในอนาคตเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันก็มีแค่ 2 ชุดอยู่ ระบบใหม่นะครับเป็นจัดตารางเวลา ก็คือเป็นระบบ auto ที่คุณสามารถเซตได้นะครับ โดยเอาพวกนี้เข้าไปใส่นะครับเป็นเวลาทั้งหมด 10 ชั่วโมง แต่ละ setting ก็คืออย่างละ 1 ชั่วโมง เท่ากับว่าจะใส่ได้ทั้งหมด 10 รายการนะครับ โดยใส่ได้ตั้งแต่พื้นที่การรบทั่วไปนะครับ บาเซียม เซราโน อาวิเลียส แล้วก็ dungeon ทั่วไปนะครับ ดันโมริออน ป่าแห่งการฝึกฝน วิหารอิเลธาแล้วก็ซากโบราณซาคอนดาซึ่งเป็น XP นะครับ โดยจะยังคงเรียกเก็บเงินนะครับในการลงต่อ 1 ครั้งเช่นกัน ก็ง่ายๆว่ามันคือระบบ auto สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ สามารถเซตให้มันทำทุกรายการเป็นเวลา 10 ชั่วโมงได้ และในรายการทั้งหมดนะครับจะไม่มีสมรภูมิ แล้วก็ดันพิเศษอย่างดันน้ำแข็ง วิธีการก็แค่บวกลงไปตามลำดับแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะ run ให้ตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วเราก็สามารถแทรกเป็นพวกดันพวกพิเศษอย่างนี้เข้าไปได้เรื่อยๆนะ ระบบถัดมานะครับจะเป็นระบบโยน war ก็คือกิลศัตรูนะ โดยกิลระดับเลเวล 5 ลงไปนะครับจะสามารถโยน war ได้ทั้งหมด 3 กิล แล้วก็ระดับเลเวล 6 ขึ้นไปจะสามารถโยน war ได้ 5 กิล การโยน war นะครับจะทำให้กิลที่เป็นอริกันนะ สามารถตีกันได้พูดง่ายคือหัวขาวตีหัวขาวในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันได้เลยโดยไม่ติดโทษ แต่ว่าได้เฉพาะ 2 พื้นที่นะครับก็คือ dungeon พิเศษ อย่างถ้ำน้ำแข็งมาสตาร์แล้วก็สมรภูมิเท่านั้นนะครับ ในพื้นที่การล่าทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นบาสเซียมเซราโนอาวิเลียนนะครับสีขาวตีสีขาวต่อให้เป็นอริกันก็ยังติดโทษหัวแดงอยู่เหมือนเดิมนะครับ เงื่อนไขในการโยน war นะครับก็คือโยน 1 ครั้งจะต้องใช้แต้มคะแนนกิล 10,000 เพราะฉะนั้นใครจะโยน war กันนะครับก็คิดถึงสิ่งที่เสียหายไปอย่างเช่น buff ที่คุณจะหายไปนะครับต่อ 10,000 แต้มด้วย สรุปแล้วนะครับคอนเทนต์ใหม่ในอัปเดตนี้ก็จะมีชุด จัดตาราง โยน war reset แต้มผลงานรบและเริ่มซีซั่นใหม่นะครับซีซั่น2ก็จะจบในวันที่ 9 กรกฎาคมเวลา 4 ทุ่ม 59 ของแลกใหม่ในร้านค้าสมรภูมิ ขยายขีดจำกัดในการแลกแร่พื้นฐาน กิจกรรมใหม่ แล้วก็ part ใหม่นะครับ คูณแต้มลบ 50% ทั้งในถ้ำน้ำแข็งมาซาตา และสมรภูมิเพื่อฉลองการ reset นะครับแต้มลบในซีซั่นใหม่ ทั้งหมดสำหรับการอัปเดตในวันที่ 14 พฤษภาคมก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ